สวัสดีครับ พบกับ Big Talk Big Story เป็นประจำทุกวันนะ เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณแล้วกันครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยง สวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณวิษณุครับ
อ่า ก็อยู่กันเป็นประจำนะ คุณเกียรติศักดิ์นี่ก็ ส่งไปประจำอยู่ ที่กระทรวงการคลังนะครับ ดูมาตรการเยียวยาความคืบหน้าเกี่ยวกับการเยียวยาของรัฐบาลนะ ซึ่งต้องควบคู่นะ
ครับผม
ตอนนี้คือว่าโควิดนอกจาก ยอดติดเชื้อแล้วต้องอยู่มาตรการเยียวยา แต่ว่าวันนี้นะครับ
ใช่ กัน
วันนี้เราก็ ตั้งหัวข้อไว้ว่ากทมเริ่มรถติดนะ ยอดโควิดก็ไม่สวิงนะ
ใช่
แต่ว่า
อ่า
คำว่ากทมรถติดเนี่ยที่เราพูดกันวันนี้คือว่ากทมเนี่ยเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ คือเริ่มมีรถติดคนเริ่มหนาแน่นนะ เป็น
ครับ
เหมือนกับว่า เข้าสู่ภาวะปกติ ท่ามกลางสถานการณ์ความเป็นห่วงเหมือนกันว่า เอ๊ะโควิดเนี่ย
อ่าฮะ
จะกลับมา สวิงไหมตัวเลขอาจจะสูงขึ้นหรือไม่ยังไงอะไรต่างๆนะฝ่ายที่เกี่ยวข้องสบคนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งควบคุมดูแลมาตรการในการเฝ้าระวังทั้งหมดเนี่ยก็ทำงานหนักเหมือนกันนะคุณเก้งนะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ลุ้นกันว่าล็อตสองเนี่ยที่เราจะปลดล็อกกันเนี่ยในวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ย
อ่าฮะ
จะมีการปลดล็อกห้างสรรพสินค้าได้หรือไม่ยังไงอะไรต่างๆต้องประเมินจากหน่วยงานไหนบ้างอะไรต่างๆนะครับ
ครับผม
ขณะเดียวกันการเยียวยาเนี่ยแน่นอนโครงการเราไม่ทิ้งกันยังมีคนอีกเพียบนะฮะที่รอคิว
<chuckles>
ทั้งอุทธรณ์นะทั้งเอ่อ
ยังไม่ได้ตังค์ยัง
ที่ยังไม่ได้เงินทั้งหมดเนี่ย
เออเออเออครับผม
จะ เสร็จสิ้นได้เมื่อไหร่ยังไงเราก็ไล่กันไปทุกขั้นตอนแล้วกันนะคุณเกลี้ยงนะความคืบหน้าของเรื่องนี้
ครับผม ได้ครับได้
เอามาดูยอดตัวเลขก่อนนะครับวันนี้ที่ยอดโควิดไม่สวิงก็เพราะว่าวันนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ก็ตัวเลขก็อยู่ติดเชื้อสามรายนะครับ
ครับ
แต่เท่าที่ดูในรายละเอียดสามรายเนี่ยรายแรกเป็นหญิงไทยอายุห้าสิบเก้าปีเป็นอาชีพแม่บ้านมาจากการค้นหาเชิงรุกในจังหวัดยะลา
ครับ
นะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ เป็นการค้นหาเชิงรุกนะนะที่เพิ่มขึ้นนะ
ครับผมครับผม
แล้วก็ สัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ที่กลับมาจากมาเลเซียนี่ผู้หญิงคนนี้นะส่วนอีกสองรายเป็นชายไทยนะทั้งสองคน
อ่า ครับผม
เดินทางกลับมาจากคาซัคสถาน
ครับ
อ่าก็คืออยู่ในการดูแลควบคุมเฝ้าระวัง อยู่แล้วเนี่ยคือกลับมาจากต่างประเทศทั้งหมดสามรายนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าตัวเลขเป็นอย่างนี้ถือว่านิ่งนะเพราะตั้งแต่การคลายล็อกมาในวันที่สาม
ใช่ครับ ครับ ครับ
พฤษภาคมเนี่ยนะ ตัวเลข การติดเชื้อเนี่ยอยู่หนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยคุณเกี้ยง
ครับต่ำกว่าสิบครับต่ำกว่าสิบคุณหมอ
อ่าต่ำกว่าสิบอย่างเงี้ย
อ่าอ่าครับผม
ก็ถือว่าตัวเลขนิ่งนะนิ่ง
นิ่งและต่ำด้วย
ครับ
ครับผม
ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะหมายความว่า
ครับ
คือแต่ว่าตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวต้องมาประเมินกันอีกทีนะคุณเพียงนะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่า
ครับผม
ตอนนี้คือ หลายๆจุดนะรถไฟฟ้าก็ดีนะก็แน่นนะ
ครับครับ
รถเมล์ก็แน่นนะรถตู้ก็เริ่มแน่นนะ
ครับร้านอาหารก็เปิดแล้ว
อ่า ครับ
ครับผม
แต่ว่ายังชื่นใจอยู่นะว่าอ่าประชาชนเนี่ยก็ยังใส่หน้ากากอยู่วันนี้ผมไม่ได้ใส่เพราะว่าจัดคนเดียว
ครับ
<laughs> นะครับแต่ปกติเนี่ยการเดินทางออกไปข้างนอกเนี่ยก็ต้องมีการสวมหน้ากากนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าก็ถือว่า
ถือเป็นกฎถือเป็นกฎเลยนะครับถือว่าเป็นชีวิตวิถีชีวิตใหม่ใช่ไหมครับ New normal อะไรที่เขาเรียกกันนะฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยได้มีการประเมินคร่าวๆเหมือนกันนะในการประชุมสบคนะ
ครับ
ก็มีการเตรียมพร้อมกันเหมือนกันว่า เอ๊ะเราจะต้องทำยังไง ในเรื่องของการตรวจโรคเนี่ยก็จะเน้นในมาตรการเชิงรุกมากขึ้นนะคุณเกลี้ยงนะคือ
ครับ
ต้องลุยตรวจเต็มที่เหมือนกันก็คือว่า อย่างกรณีที่ของเราเนี่ยนะก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าเราเนี่ยตรวจกันน้อย
ครับ
ไปหรือเปล่า
น้อย
นะ
ใช่คุณวิษณุตั้งข้อสังเกตมาตลอดว่าตรวจน้อยหรือเปล่า
อ่า
ฮะ
วันนี้เนี่ยนะคุณหมอเอ่อ สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญอธิบดีกรมควบคุมโรคนะก็
ครับ
บอกว่า ตอนนี้จะกระทรวงสาธารณสุขจะเร่งนะตรวจกลุ่มเสี่ยงผู้ที่อยู่ในสถานที่เสี่ยงให้มากขึ้นอีกนะเพื่อให้สอดรับกับการผ่อนมาตรผ่อนคลายมาตรการโดยเฉพาะทุกผู้ที่ไม่มีอาการ
ครับ
ตั้งเป้าภายในเดือนมิถุนายนจะต้องตรวจให้ได้อย่างน้อย สี่แสน คน นี่ ต้องตรวจ
ครับผม
สุ่มเสี่ยงนะกลุ่มเสี่ยงนะให้ได้ทุกจังหวัด
ครับผม
ปัจจุบันตรวจไปแล้วแค่
ครับ
สองแสนสามหมื่น คนนะน้อยนะคุณเกลี้ยงนะ
น้อยครับ น้อย
อ่าฉะนั้นเราอย่าเพิ่งไปดีใจตัวเลขให้มากนะแต่ว่า
<chuckles> ครับผม
แต่ว่าเพราะเราเนี่ยตรวจน้อย
ใช่ครับ
นะ
แล้วตอนหลัง ๆ นี่จะสังเกตเห็นว่า คนที่พบคือเชิงรุกนะครับ แสดงว่ารุกจริง แต่ว่ายังรุกน้อยอยู่นะ
ตั้งแต่ตรวจมาเนี่ยเรายังไม่ถึง
ผมว่า
สี่แสน คนเลยนะคุณเกลี้ยงนะ
ใช่ไหม แล้วก็ตอนหลังเนี่ยเจอเชิงรุกด้วยนะครับ
อ่า
ไม่ได้ว่าเจอมาจาก ติดมาจากต่างประเทศ
คือ คือคือเราเนี่ยกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราเรายังน้อยนะ
อา ใช่ครับ ใช่ครับ
ปัจจุบันตรวจไปแล้วแค่ สองแสนสามหมื่น คนนะ
ครับผม
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งในสองเดือนที่เหลือนะหมายความว่าในเดือนมิถุนายนที่ตั้งเป้า
ครับ
สี่แสน คนเนี่ยนะตอนนี้จากสองเดือนที่เหลือเนี่ยจะต้องตรวจให้ได้เดือนละ แปดหมื่นห้าพัน คน
อืม
นะ
แปดโอ้โฮ
คิดเป็นสัดส่วน หกพัน คนต่อจำนวนประชากรล้านคน ซึ่งจะทำให้ค่าเฉลี่ยการตรวจหาเชื้อต่อประชากรในประเทศไทยทำได้มากกว่าหลายประเทศเอาอะไรกันนะ
อะฮะ อะฮะ
นี่นี่นี่คือมาตรการที่เราจะบุกเชิงรุกไปมากขึ้นนะ
ถูกครับ อะฮะ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันมันมันน้อยอ่ะคุณเกลี้ยงนะ
ครับผม
ตัวเลขเนี่ยอันนี้ก็คือว่าพอมีการคลายมาตรการก็จะสุ่มมากขึ้นนะสัดส่วนมากขึ้น แปดหมื่นห้าพัน คนนะต่อเดือนอืม
อ๋อ โอ้ ต้อง ต้องวันละ สามพัน เลยนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ วันละประมาณ
<laughs>
สามพัน คน ใช่ไหมครับ สิบวัน
ฮะ
สามหมื่น
ครับ
ครับ สามสิบวันก็
อันนี้ต้องเร่งต้องเร่งแล้วเพราะไม่อย่างนั้นจะไม่จะไม่ได้ผลแล้วครับ
โอ้ ครับผม
อ่าทีนี้สำหรับ
อันนี้
อันนี้คือมาตรการเชิงรุกนะ
ครับผม
สำหรับมาตรการในเรื่องเอ่อที่มีการเตรียมการนะหมายถึงว่าในส่วนของภาคราชการนะในการเมื่อคลายล็อกแล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงอะไรต่างๆนะและคนกรุงเทพก็เริ่มทยอยกลับมาแล้วจะต้องทำยังไงในวันนี้สบคนะก็มีการมอบหมายนะให้คุณวิษณุเครืองามนะรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะไปดูแลว่าเวลาเหลื่อมเวลาการทำงานของส่วนราชการเนี่ยที่ได้ทำอยู่กับบ้านได้บ้างหรือไม่ยังไงต่างๆคือต้องมีมอบนโยบายไปเลยนะว่าต้องครม.เนี่ยนะบอกให้ได้มากที่สุด
ครับ อืม ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจเนี่ยดูไปดูเลยว่าเรื่องของการทำงานอยู่กับบ้านก็ต้องให้มีเกิดขึ้นนะแล้วก็ทำงานเหลื่อมเวลาอะไรยังไงนะ
อา อา อ้อๆ
หน่วยงานราชการอันนี้อันนี้ในส่วนราชการเขาจะทำให้ได้
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ เพื่อลดความแออัดเรื่องการเดินทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ ใช่ครับ ครับ
อืมนี่อันนี้คือเป็นมาตรเป็นมาตรการของของของทางภาครัฐนะ
ก็ต้องดู ครับผม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวโรงเรียนเนี่ยอาจจะต้องมีการขยายการเปิดภาคเรียนออกไปอีกนะดูแนวโน้มและมีโอกาส
อา หนึ่ง กรกฎานี่เป็นไปไม่ได้ ช อ่า โอกาสยากใช่ไหมครับ?
คือคือดูแล้วยังคือยังทั่วโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้ว่าจะหมดไปนะแต่ว่าประเทศเราเนี่ยถ้าเราดูก็คือว่ามันแม้ว่าการติดเชื้อจะไม่สวิงจะนิ่งๆไปแล้วนะแต่ว่าพอเปิดเต็มแบบเนี้ยก็น่ากลัวเพราะโรงเรียนเนี่ยคุณเกลี้ยงห้องละสี่สิบคนนักเรียนจะนั่งยังไงคุณเกลี้ยง
ใช่ ครับผม <chuckles> ใช่ครับ ใช่ ใช่ อันนี้ เห็นด้วยคุณวิษณุครับ
ฮะ จะนั่งยังไงอ่ะผมถามคุณนี้มันต้องคือมันแน่นน่ะแล้ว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 การรับประทานอาหารในโรงเรียนเนี่ยเด็กจะกินกันยังไง
ห้องละ ใช่ครับ <chuckles> ครับผม
เพราะบางโรงเนี่ยโอ้เด็กสองพัน
อาจจะต้องสลับวันจะต้องสลับวันเรียนนะครับ
นะ
อาจจะสลับวันเรียนเหมือนวันสอบอะครับ เหมือนลูกชายผม
เนี่ย
สลับวันสอบครับ
ฮะ
หมายความว่า
อันนี้ผมดูแล้วนะผมว่ามันจะต้องมันอาจจะต้องเลื่อนออกไปแล้วแล้วเป็นการเรียนทางออนไลน์แทนหมายถึงว่าเปิดเรียนก็คือเปิดเรียนทางออนไลน์กันละ
ใช่ครับ ครับผม
นะในช่วงนี้นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าต้องยอมรับอย่างว่าวัคซีนก็ดีแม้ว่ามีความคืบหน้าแต่ว่าก็ยังไม่ปรากฏผลที่ชัดเจนนะ
ใช่ ยัง ครับ ยังอีกไกลครับ
อ่า อ่า
ยังอีกหลาย หลาย อีกหลายเดือนครับ น่าจะอีกหลายเดือนแน่นอนครับ
ครับอันนี้คือในส่วนของราชการนะซึ่งต้องเตรียมตัวเหมือนกันนะคือราชการเนี่ยแน่นอนว่า
ครับผม ครับผม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้ไปดูเลยหน่วยรัฐวิสาหกิจต่างๆให้ทำงานเหลื่อมเวลาหรือไปทำงานที่บ้านเหมือนเดิมอย่างที่มีมาตรการในช่วงที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นนโยบายแล้วก็ให้รายงานผลเรียบร้อยนะ
ครับ ครับผม ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นมาตรการในการผ่อนคลาย
และ ครับ และทั้งหลายทั้งปวงนี่คุณวิษณุประเมินว่าจะเข้าสู่ระยะที่สองได้ไหมครับ
คือ
ใน
ผมดูมันก็ได้นะคือผมดูอย่างนี้นะคือถ้าสมมติว่าเราไม่ติดเชื้อกันจริงนะ
ครับผม ครับผม
แล้ว ไม่ติดเชื้อกันจริงแล้วปิดประเทศอยู่นะคือตอนนี้ทางสาธารณสุขในวันนี้ในสบคเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ยังไม่ คือคือมันยังไม่ให้ได้ตรึงนะ
ครับ
ไม่ให้คือคนเดินทางไปจากต่างประเทศนะยังอยู่อย่างนี้นะ
อ๋อใช่ ๆ ประเทศยังปิดอยู่
ครับ ยังปิดอยู่ยังยังยังต้องควบคุมดูแลอยู่เหมือนกัน
อะฮะ
คือคือแม้ว่าในประเทศเราไม่มีเชื้อนะเท่าไหร่แล้วนะหมายถึงว่าการติดก็เราก็สแกนหาไปเรื่อยๆคือผมดูมาตรการแล้วเนี่ยไม่สวิงเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูนะอย่างอย่าง บี ที เอส อย่างเนี้ยคุณเกลี้ยง
ครับ
เห็นว่าสั่งไปปรับปรุงแล้วเหมือนกันไปขายตั๋วให้เหมาะสมกับสถานการณ์การคนนั่งอะไรต่างๆเนี่ยต้องมีการเตรียมพร้อมไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเกิดปัญหานะครับ
อา อืม ครับ ใช่ครับ เอ่อ ก็ถ้า ถ้า อ่า อย่างคุณวิศรุตว่าถ้าตัวเลขไม่สวิงอย่างนี้นะครับ ต่ำกว่า สิบ เนี่ยนั้นระยะที่สองในวันที่
ครับ
สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าระยะแรกเปิดวันที่ สาม บวกไป สิบสี่ วันก็น่าจะตกราววันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับพฤษภา
ครับ
คือวันอาทิตย์หน้า
ครับ ครับ
ก็น่าจะเปิดระยะที่สองได้
ครับ
อ่ะซึ่ง
คือระยะที่สองเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการประเมินเป็นระยะระยะไปนะระหว่างนี้นะ
ครับผม
ระยะที่สองเนี่ยแน่นอนว่าถ้าตัวเลขนิ่งเนี่ยมีโอกาสเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่ประมาทเขาก็ยังประเมินไปไปตามวันเวลาต่างๆเขามีเขาวางไว้เป็นสี่ระยะในการประเมินนะ
ครับผม ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ก็คือเขาก็เตรียมการแหละเตรียมการเป็นสี่ระยะนะครับ ก็ก็แน่นอนว่า เขามีการเตรียมไว้วันวันที่ แปดถึงสิบสอง เนี่ยจะรับฟังความคิดเห็นละดูข้อมูลดูสถิติดูสถานการณ์ความเห็นต่างๆจากนั้นในวันที่สิบสามก็จะมีการซักซ้อมนะทำความเข้าใจกับมาตรการวันที่สิบสี่ก็จะมีการยกร่างมาตรการผ่อนปรนระยะที่สองเสนอนายกนะ
ครับ ครับ อืม โอ้โฮ ครับผม
ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรนะผู้ป่วยตัวเลขใหม่ไม่ทะลุแบบผิดปกติเนี่ยวันที่สิบเจ็ดก็จะมีการปลดล็อก
ครับผม อา
กิจการขนาดใหญ่ได้
ก็คือพูดง่าย
และและกิจการที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตนะครับ
ๆครับ ก็คือพูดง่าย
อืม
ๆ ก็คือห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับคุณวิษณุ
ครับ ครับห้างสรรพสินค้าค้าห้างค้าปลีกอะไรทั้งหลายต่างๆเนี่ย
ครับ ครับผมเพราะว่า
ก็จะมีการ ผ่อนปลนไป
เพราะว่าตัวห้างเองนี่ก็ออกมารับลูกตั้งแต่วัน ก เอ่อ เปิดระยะแรกนะครับว่า ก็ได้เตรียมพร้อมที่จะ อ่า เตรียมพร้อมที่จะเปิด
ครับ
หากรัฐบาลเห็นด้วย
ก็แน่นอนแหละครับ
ก็บอก ครับผม
เพราะว่านี่คือเป็นธุรกิจใหญ่ คือถ้าปิดไปนานมันก็แน่นอนนะมันก็หลายอย่างนะมันแบกรับหลายอย่างนะต้นทุนก็แบกรับอะไรต่างๆการดำรงชีวิตของประชาชนเองก็มีปัญหาอะไรต่างๆเยอะอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยคือ
ใช่ครับ อืม ผมว่าในความเห็นผม ผมคิดว่าการเปิดระยะที่ สอง เนี่ย โอกาสมีความเป็นไปได้สูง แต่หลังจากเปิดระยะที่
ครับ
สอง ไปเนี่ย ผมว่ามีความ มีเรื่องน่าติดตาม เรื่องการติดเชื้อเนี่ยก็สูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในระยะแรกเนี่ย
ครับ
ก็ถ้าฟังจากคุณหมอทวีสินเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราทำดีมา สิบสี่ วันถูกไหมครับ
ครับ
สิบสี่ วันก่อนหน้า หมายความว่าเราทำมาดี
ครับ
แต่อย่างที่คุณ คุณวิษณุว่าตั้งแต่วันที่ สาม นะ ช่วงนี้ผ่านมารถอะไร รถเมล์อะไรเริ่มแน่นคนเริ่มใช้ชีวิตปกติ
รถแน่นหนาแน่นมากขึ้น ครับ
ใช่ครับ แล้วถ้านับ ถ้านับไป สิบสี่ วันใช่ไหมครับ
ครับ
คนพวกนี้ สิบสี่ วันก็จะไปตกอยู่ในช่วงที่ สอง ที่เปิดระยะที่ สอง พอดีนะผมว่า การเปิดระยะที่ สอง เนี่ย โอกาสเปิดได้ แต่ว่าโอกาสที่คนที่ติดเชื้อจาก อ่า สิบสี่ วันในรอบแรก ผมว่าก็มีโอกาสสูงกันนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก
ก่อนลุ้นก็ ก็ต้องลุ้นระทึกเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะง่ายนะตัวเลขณวันนี้ผมดูแล้วคือว่าคนเนี่ยเริ่มทยอยมากันมากขึ้นนะ
รู้ระทึก ใช่ครับ ใช่
แล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังแออัดอะไรต่างๆคนก็ละเมิดพระราชกำหนดเยอะแยะคือฟงคือฟิวคนก็เริ่มละเมิดกันรู้สึกว่าพอตัวเลขนิ่งปุ๊บเนี่ยทุกคนก็เหมือนจะคลายลงไปอ่าไม่ไม่ไม่ค่อยจะกวดขันเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นอันตรายเหมือนกันอย่างกทมเขาประกาศเลยนะ
ใช่ ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
กทมบอกว่าถ้าหากว่าพบร้านค้าปลีกนะร้านค้าส่งอะไรต่างๆเนี่ยปล่อยให้ลูกค้ารุมแย่งซื้ออาหารกันเมื่อไหร่ปุ๊บปิดทันที
ใช่ครับ
นี่ก็มาตรการต้องเด็ดขาดอย่างนี้
ครับ
นะแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยก็มีการกำหนดเว้นระยะห่างหนึ่งเมตรด้วยนะ
ร้านก๋วย ใช่ หนึ่ง เมตร แล้วก็โต๊ะหนึ่งนั่งได้คนเดียว
ครับคือคือ
วันนี้ผมไปทานร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเจ้าประจำครับ คูหาเดียวนะครับ ไม่ถึง สอง คูหาด้วยครับคูหาเดียว
ครับ
วางได้
ฮะ
สอง แถว ครับ ก็ระยะ หนึ่ง เมตรครับ แต่โต๊ะนั่งได้คนเดียวครับ
อา
<chuckles> ไปกับลูกชายก็ต้องนั่งคนละโต๊ะครับ <chuckles>
<laughs>
แต่ขึ้นรถไปรถคันเดียวกันกับรถคันเดียวกันนะครับ
ครับ
แต่เวลาไปนั่งที่ต้องนั่งคนละโต๊ะครับผม
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ในกรุงเทพสี่วันแล้วนะที่ไม่ติดนะ
ครับผม
เมืองใหญ่สี่วันแล้วแต่ว่ายังเป็นห่วงอยู่เพราะความหนาแน่นของผู้คนเริ่มกลับมา
นั่นแหละครับ มันจะไปออกผลหลังวันที่ผมว่ามันจะ อ่า สิ่งที่คุณวิษณุเห็นวันนี้ผมว่ามันจะไปออกผลหลังวันที่สิบเจ็ดอะครับผม
อ่าไม่ไม่แน่นะไม่แน่บางทีอาจจะอาทิตย์เดียวก็ได้อาทิตย์เดียวก็ได้
นั้นผมเลยมองว่าระยะที่ ใช่ครับ ผมว่าระยะที่สองเนี่ยโอกาสเปิดไปได้สูง แต่จากระยะที่สองไประยะที่สามเนี่ยผมว่าโอ้โหลุ้นกันตัวโก่งไหมครับ
ครับ อ่า
ตอนนี้ครับผม
แต่ว่าถ้ามีในส่วนราชการนะลดลดเหลื่อมเวลาการทำงานลงนะในการเดินทางอะไรต่างๆมันก็ไม่แออัดนะฮะมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ลดลงได้เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยมาตรการต่างๆผมดูแล้วนะก็
ครับผม ใช่ครับ ครับ
ก็ เอานะเขาเขาไม่มีการประมาทกันเหมือนกัน
ครับ
นะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องขอความร่วมมือกันเหมือนกันนะคุณเกลี้ยงนะ
ใช่ครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันมันลำบากเหมือนกัน
ใช่ ต้องขอความร่วมมือประชาชนว่าขอให้เป็น อ่า วิถีชีวิตใหม่จริงๆนะครับ New Normal จริงๆก็คือว่าต้องสวมหน้ากากต้องอะไร ไม่ใช่ว่ากลับไปใช้ชีวิตเขา เอ่อ มีคนบอกว่ากลับไป normal เหมือนเดิม คือกลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม ไม่ใช่ปกติใหม่นะครับ
ครับ
ปกติเหมือนเดิม อย่างที่คุณวิษณุว่านะครับ ไม่ใส่หน้ากาก แล้วก็ละเมิดพระราชกำหนด เคอร์ฟิวก็ชักจะเริ่มมีแหกกฎกันใช่ไหมครับ
ครับคนเริ่มฝ่าฝืนอะไรต่างๆ
อะไรหลายอย่างครับ
คือมันเป็นอย่างนี้คุณเกลี้ยงพอตัวเลขของเรามันสามารถที่สวิงปุ๊บเนี่ยนะก็แน่นอนว่าหลายหลายฝ่ายก็ห่วงเรื่องปัญหาปากท้องเป็นสำคัญคือพยายามเรียกร้องให้รัฐบาลเองออกมาตรการมาให้ชัดเจนเลยเหมือนกันนะว่าจะฟื้นฟูเศรษฐกิจยังไงจะทำยังไงต่างๆคือคนยังเป็นห่วงใยเยอะนะครับ
ใช่ฮะ ครับผม อ่าใช่ เยอะครับผม
ณขณะนี้นะถ้าเราดูเนี่ยนะคุณเกลี้ยงนะ ลงทะเบียนเพื่อขอความ
ครับผม
เยียวยาจากรัฐบาล ห้าพัน เนี่ยนะลงทะเบียนไปยี่สิบแปดจุดแปด
ห้าพัน
ล้านคนนะคุณเกลี้ยง
ใช่ ใช่ครับ ยี่สิบแปดจุดแปดล้านคน
เยอะมากนะคุณเกลี้ยงนะ
ครับ เยอะมากครับ
ฮะเป้าเดิมเนี่ยรัฐบาลตั้งไว้สามล้านตอนนี้กระโดดไปเป็นสิบหกล้านนะคุณเกลี้ยง
ใช่ครับ สิบหก ล้าน จาก เอ่อ ใช้งบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน กลายเป็น สองแสนสี่หมื่น ครับ
อ่าแล้วเนี่ยยังไม่นับรวมอาชีพเกษตรอีกประมาณสิบล้านใช่ไหมคุณเกลี้ยง
ใช่ครับ สิบ ล้านเลยครับตัวเลขเคาะ
อ่า
ครม.เคาะมาแล้ว สิบ ล้าน ก็ เป็นวงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านครับผม
รวมแล้วเนี่ยนะมีการแจกเนี่ยนะในกลุ่มต่างๆอีกที่ยังเรียกร้องกันอยู่นะหลายๆกลุ่มหลายๆภาคส่วนอีกนะ
ครับผม
ตอนนี้ที่จะต้องไปเยียวยาเนี่ย ผมว่า
ครับผม
ไม่ต่ำกว่า น่าจะเกือบสามสิบล้านคนนะคุณเกลี้ยงนะ สิบหกบวกสิบก็ยี่สิบหกแล้วคุณเกลี้ยง
เอ่อเมื่อเมื่อเอ่อเมื่อวานลองเมื่อวานลองบอกบวกตัวเลขกับคุณสมชายดูนะครับ ก็ถ้าคุณวิษณุเอาตัวเลข อ่า อ่า เราไม่ทิ้งกัน สิบหก ล้านใช่ไหมครับ
ครับ
บวกกับ อ่า เกษตรกร สิบ ล้านเนี่ย สองกลุ่มนี้ได้ชัวร์ๆแล้วแหละ อยู่ประมาณนี้ก็คือ ยี่สิบหก ล้าน
อ่า
แล้วก็จะมีกลุ่มเปราะบางที่คุณวิษณุว่านะครับ กลุ่มเปราะบางก็คนชรา คนแก่ คนพิการ คนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต คนลิเกหมอลำลำตัดอะไรนะครับ ทุกคนก็ได้รับผลกระทบหมดนะครับก็นั่นน่ะ
ครับ
อ่า ที่ทางกระทรวงพม.จะไปดูนะ อีก สิบสาม ล้านคนนะครับ
อืม
สิบสาม ล้านคน เมื่อวานบวกกันแล้ว สามกลุ่มเนี้ย สามสิบเก้า ล้านคน
ครับ
ครับผม
ประมาณสามสิบเก้าล้านคน
แต่ว่า สามสิบเก้า ล้านคน
ครับ
นะครับ ครับแต่ประเด็นก็คือว่า
อืม
ยี่สิบหก ล้านคนแรกเนี่ยได้ ห้าพัน
ครับ
สิบสาม ล้านคนหลังเนี่ยนะครับ ใน สิบสาม ล้านคนหลังเนี่ย มีคนพิการอยู่ สอง ล้านที่ลงทะเบียนคนพิการ
ครับ ครับ
อันนั้นได้ หนึ่งพัน ไปแล้ว แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน ไปแล้ว
ครับ
แต่ประเด็นคือว่า คือขอตอนนี้คือบรรทัดฐานมันคืออยู่ที่ ห้าพัน หมื่น ห้าพันสามเดือน
อืม
หมื่นห้าทุกคนอยากได้หมด
ครับ อืม
นั่นเป็นโจทย์ใหญ่ว่ารัฐบาลจะไปถึงนั่นไหม ใช่ไหมครับ
ทีนี้แหละพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าทางด้านเศรษฐกิจจะทำกันอย่างไรนะ
ครับ
เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะ
ใช่
นี่คือมาตรการการแจก
ใช่ครับ
แจกเงินไปแล้วทีนี้รัฐบาลจะเอาโครงการจะลงโครงการอะไรยังไงที่จะทำให้เศรษฐกิจมันหมุนหรือจะยังยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากมากนะ
ใช่ครับ ยากครับ ใช่ครับ
เพราะว่าแน่นอนว่า มาถึงตอนนี้เรายังไม่คลายล็อกถูกไหมฮะ ยิ่งช้าไปแน่นอนว่าธุรกิจเล็กๆนะ เรื่อง เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆไม่ต้องพูดถึงละ อยู่ยาก
ครับไปไม่ไหว
ไปไม่ไหว
ไปไม่ไหว
ผมว่ามันมีปัญหาเดี๋ยวคนว่างงานก็อีกบานนะ
ไปไม่ไหว
หลังจากนี้ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยมาตรการเหล่านี้คือผมดูแม้ว่ารัฐบาลค่อยๆระมัดระวังนะ แต่ว่า มันต้องมีความชัดเจนเหมือนกันนะคุณเกลี้ยงนะ โดยเฉพาะเศรษฐกิจเนี่ย
ครับผม
คุณเกลี้ยงมองว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไหวไหม เพราะหลายคนมองว่าโอ้เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างมากมายหลังจากนี้ไป เพราะว่าตอนนี้คนต่างจังหวัดเนี่ยเริ่มกลับมา ซึ่งส่วนส่วนหนึ่งนะต้องยอมรับว่ายังว่างงานอยู่และมางานทำในกรุงเทพ แล้ว
ใช่ครับ
เข้ามาเป็นจำนวนมาก
ครับผม
อย่างเงี้ย
ก็ ครับผม
มันจะทำให้เกิดปัญหา ขึ้นมาพอสมควรเหมือนกัน ถ้ารัฐบาลรับมือไม่ดีนะคุณเกลี้ยงนะ
อ๋อ ก็แน่นอนครับว่าเศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ย ปีนี้จะติดลบมากๆอยู่แล้ว
ครับ
คนว่างงานที่คุณวิษณุว่าก็เห็น เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าว่างงานกลับบ้านกันแล้วก็ยังไม่มีงานทำ
ครับ
สิ่งที่รัฐบาลพยายามทำอย่างที่คุณวิษณุว่าก็คือเงิน อ่า เงินกู้พลกรหนึ่งล้านล้านใช่ไหมครับ ก็หกแสนล้านก็มาจ่ายเยียวยาเกือบหมดละ
ครับ
หกแสนล้านนะครับ
แล้วทีนี้จะทำยังไงกับหมุนเศรษฐกิจยังไง
แล้วก็สี่แสนล้านเนี่ยเขาจะพยายามหมุนลงไปเพื่อช่วยกับ จ้างงานกับกลุ่มคนนั้นน่ะ ซึ่งมันจะไปได้ไกลขนาดไหน ผมว่า กับจำนวน คนกับจำนวนปัญหาของเศรษฐกิจที่มันมากอะ
ครับ
เพราะว่าเติมเงินลงไปสี่เติมลงเงินลงไปสี่แสนเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนเลยว่าจะเติมยังไง จะเติมเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้คนก็รอใช่ไหม
อืม
เศรษฐกิจก็ชะงักไปแล้ว กว่าจะเติมไป นะฮะ แล้วเติมไปจะถึงหรือเปล่า อย่างเงี้ย ผมว่าเป็น โอ้โห เป็นโจทย์ยาก เป็นโจทย์ยากของรัฐบาลมากๆนะครับ
ครับ
คือมีเงินแต่ว่าไม่สามารถที่จะหมุนเศรษฐกิจไปได้ นะครับ นั้นตอนนี้ รัฐบาลไม่ ไม่กล้าพูดเลยว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะติดลบไปเท่าไหร่นะฮะ
คือดูเหมือนว่ารัฐบาลเนี่ยห่วงหน้าพะวงหลังนะคือคือโควิดเนี่ยคือโควิดเนี่ยก็ก็ดูดีเอาตัวเลขลดลงไว้นะเอาด้านนี้ไว้ก่อนอย่าอย่าเพิ่งอย่างง้นอย่างนี้แต่ว่าขณะที่กันจะยิ่งช้าออกไปยิ่งคุมช้าออกไปยิ่งมีพรกยาวออกไปเนี่ยเศรษฐกิจค่อยๆจะตายลงไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ ใช่ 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 ใช่ครับใช่ครับ
อ่าปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจะมากขึ้นเรื่อยๆนะคุณเกลี้ยง
จะมากขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับตอนนี้ก็คือก็ก็มองว่าโอ้โหไอ้ไอ้เงินกู้หนึ่งล้านล้านเนี่ยหนึ่งล้านล้านที่ผ่านมาเนี่ยมันจะไม่เพียงพอแล้ว
ครับ
เพราะว่าต้องไม่ลืมนะครับว่าการออกพระราชกำหนดสามฉบับนะครับเป็นวงเงินกู้ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยนะครับ
ครับ
อีกเก้าแสนล้านเนี่ยครับเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับกับ กลุ่มการเงินกลุ่มทุนซึ่งคนมองไปว่าอุ้มคนรวยอะฮะว่าง่ายๆใช่ไหมครับแต่
ครับ
จริงๆแล้วการช่วยเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยมีแค่หนึ่งล้านล้านนะครับ
อืม
หนึ่งล้านล้านนะครับหนึ่งล้านล้านนี่แจกไปก็ครึ่งนึงนะครับแจกไปอย่างคุณรู้เห็นนะครับสามเดือนนะครับ
ครับ ครับ
สามเดือนจบนะครับสามเดือนจบไม่รู้ว่ามีงานทำป่ะนะครับเศรษฐกิจไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ไหมครับและอีกสี่แสนเนี่ยจะเป็นโครงการลงไปก็ยังโครงการยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นโครงการอะไรโครงการยังไง
ครับ
ฮะฝึกอบรมหรือเปล่าฝึกอบรมก็คือจ้างมามาอบรมแล้วแล้วเขาจะมีงานมีงานให้เขาทำไหม
นี่ปัญหานี่คือปัญหาหลักคุณเกลี้ยง
ประเด็น ใช่
แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือในส่วนภาครัฐที่จะนำร่องก็ลำบากเพราะว่าภาครัฐที่จะนำร่องส่วนใหญ่งบประมาณก็เกือบหมดไม่มี
ครับผม
เพราะว่าเอามาแจกไปเกือบหมด
ไม่มี ใช่ครับตอนนี้ต้องแจกแจกไปหมดแล้วครับก็ไม่รู้ตอนนี้ครับผมว่ารัฐบาลถึงทางตีบตันเหมือนกันนะครับเรื่องเรื่องเศรษฐกิจครับว่าจะทำยังไงต่อไปหลัง
เนี่ย ฮะ
หลังเศรษฐกิจหลังโควิดนะครับผม
คือผมว่าช่วงที่อ่อนไหวที่สุดนะก็คือว่าช่วงคาบเกี่ยวระหว่างโควิดกำลังจะหมดกับในช่วงที่เสร็จข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยเพื่อให้มีการผ่อนคลายแล้วก็ให้ธุรกิจเนี่ยกลับมาแบบดังเดิมเนี่ยรัฐบาลจะทำได้ไวขนาดไหนยังไงรัฐบาลคงจะต้องไปเตรียมการเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันคุณเก้งนะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับเป็นโจทย์ใหญ่ครับ
อ่ะ
แล้วประเด็นก็คืออย่างคุณวิษณุว่าวิษณุว่าแล้วเศรษฐกิจก็แก้แบบกล้าๆกลัวๆเพราะว่ากลัวกลัวว่า
น่ะ
จะสวิงกลับมาพอสวิงกลับมาตอนนี้กลัวกลับไปเริ่มนับหนึ่งตอนนี้ไปอ้าวตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหนนะครับเอาไม่อยู่จริงครับตอนนี้ครับผม
<laughs> คือผมว่ามันบางครั้งนะตอนนี้นะคือดูเหมือนว่าทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างห่วงเรื่องเรื่องโควิดนะแล้วก็ฟังทางการแพทย์เป็นหลักนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คือพอฟังทางการแพทย์เป็นหลักปุ๊บเศรษฐกิจก็จะลำบากนะ
ลำบากครับลำบากครับเพราะยังไง
อ่า ตอนนี้ ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำจะตัดสินใจยังไงแต่ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะคุณเกียงนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่น่าสนใจมากครับ
จากนี้ไปเราก็ต้องตามกันเป็นระยะว่ามาตรการเศรษฐกิจของรัฐบาลนะมันมีแนวทางไหนที่จะทำให้สามารถฟื้นกลับมา
ใช่
ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนะ
ได้อย่างรวดเร็ว ใช่ครับได้ใช่ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็เวลาหมดพอดีนะคุณเกียง
ครับผม
เราต้องติดตามนะเพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยผมว่าความห่วงใยนะตอนนี้ผมไม่ค่อยจะห่วงเรื่องเท่าเรื่องว่ามันจะกลับมาแล้วล่ะเพราะว่า
ครับผม
ทุกคนมาตรการของรัฐบาลเนี่ยก็ยังเข้มข้นอยู่นะ
อ๋อ ยังเข้มข้นใช่ครับ
อ่ารณรงค์อยู่แล้วผมว่าคนไทยก็มีวินัยพอสมควรในเรื่องของการป้องกันโรคแต่ปัญหาสำคัญคือพอเริ่มที่จะไม่มีอะไรกินนะเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาตรงนี้ต่างหากละที่จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ ครับ อ่า
อาจจะไม่ต้องป้องกันแล้วอาจจะไม่กลัวแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะหลายคนพูดกันอยู่เยอะเหมือนกันนะคุณเกลี้ยง
ครับ ครับ
ยอด
ครับ
ยอดทำร้ายตัวเองเนี่ยนะเสียชีวิตเนี่ย
อ่า
มากกว่ายอดการเสียชีวิตของโควิดด้วยซ้ำนี่
<chuckles>
แต่ว่าผมยังไม่ได้ดูตัวเลขนะต้องไม่เดี๋ยวก็ต้องไปหามาว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเริ่มพูดกันอย่างนี้นี่คือเป็นสัญญาณที่รัฐบาลถือว่าเป็นเขาเรียกว่าการบ้านอย่างหนักของรัฐบาลนะซึ่งเรา
ใช่ครับ ใช่ อ่าครับ ใช่น่าสนใจ ครับผม
ต้องมาติดตามกันต่อไปนะว่ารัฐบาลจะ เอาอยู่ไม่เอาไม่อยู่เรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเป็นการเดิมพันการฟื้นฟูประเทศครั้งสำคัญเหมือนกันนะ สำหรับวันนี้นะเวลาหมดแล้วคุณเกี้ยงนะครับต้อง
ครับผม ครับครับคุณคุณวิษณุครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ นั่นคุณเกี้ยงนะครับซึ่งเรา ให้ไปเฝ้าติดตามถึงมาตรการการเยียวยาของรัฐบาลนะเรื่องทางด้านเศรษฐกิจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนครับพบกับเราได้ใหม่ ทุกวันนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story